สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มมาแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนะคะพี่น้อง หมูสามชั้นเราต้มเปื่อยแล้วมั้งสุกแล้วมั้ง เราก็จะเอาขี้เหล็กลงนะคะ พี่น้องนี่แกงขี้เหล็กนี่คือขี้เหล็กเราต้มปั้นเป็นก้อนๆให้สะเด็ดน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว หมูเราก็ต้มนานแล้วคงจะเปื่อยแล้วมั้ง ทีนี้เราก็จะเอาขี้เหล็กลงนะคะพี่น้อง ได้สามปั้น สามปั้นพอดีเลยพี่น้อง ก็จะเอาไอ้นี่ลงด้วย หัวหอมกับพริกสดที่เราหั่นเรียบร้อยเอาลงด้วยนะคะ เราปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอเดือดนะคะทีนี้ รอเขาเดือด รอเขาสุก เราเร่งฟืนเร่งไฟสักหน่อยพี่น้อง ขอบคุณค่ะพี่น้อง คนสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวมีต้นหอมเดี๋ยวเอาต้นหอมมาใส่ด้วย แกงขี้เหล็กใส่สามชั้นค่ะ ที่เรามีสามชั้น สามชั้นน่าจะสุกแล้วมั้งเราต้มนานแล้วเนี่ย โอ้สุกแล้วพี่น้อง สามชั้นของเราสุกแล้ว แล้วเราไอ้นี่ลงแล้ว รอเดือดจักหน่อยเองเนาะ ขี้เหล็กเราก็ต้มสุกแล้วสามชั้นเราก็สุกแล้ว เราก็เหลือให้หอมสุกกับพริกสุกก็โอเคแล้ว เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะ รอเดือดพี่น้อง เดือดขึ้นก็โอเคแล้วอร่อยแล้ว ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์นะคะ นี่แกงขี้เหล็กค่ะ ใส่สามชั้น ไม่มีปลาทูใส่แล้ววันนี้ใส่สามชั้นเลย กำลังเดือดเลยพี่น้อง เดือดออกออกออกเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ แกงขี้เหล็กค่ะ กล้องก็ได้เนาะ เดือดแล้วค่ะ นี่คือแกงขี้เหล็ก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ สุกแล้วค่ะ แกงขี้เหล็กเรา เดือดออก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 แล้ว สุกแล้ว ใส่สามชั้นพี่น้อง เจ๊ตุ่มใส่สามชั้น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ แกงขี้เหล็กค่ะ ขอบคุณนะคะ